นี่อยู่กับช่องน้องสมายนะ วันนี้เราจะพามาทำระเบิดกันนะ ก็ดู เป็นขนาดหกหรือเปล่าวะสามห้าคูณห้า สาม สี่ห้า สองสาม สี่ห้า สองสามสี่ห้าทุกคน ใครเขาก็ทำได้ของปลอมก็ทำได้นะทุกคนมาครับแบบเนี้ย ขั้นตอนแรกเราก็จะ วางระเบิดไปก่อน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม นี้นี้แล้วก็ทำอย่างนี้นะทุกคนก็ รอไปรอดูในคลิปผมได้นะบอกเลยว้าว
ว้าวเลยเหรอ
อย่าทำคลิปอยู่
เนี่ย
มันมีคนมากวนครับทุกคน ก็เดี๋ยวรอดูนะ ขั้นตอนแรกก็วางรั้วแล้วก็ เราจะพาไปเราจะพาทุกคนไปอวกาศนะ โอเคทุกคนห้าสี่สามสองหนึ่ง ปู้ไปแล้วทุกคนเป็นยังไงโอ้โหอวกาศจริงๆ เป็นยังไงทุกคน สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ